สวัสดีค่ะ Pam Covey นะคะ Real Estate Agent จะมาอัปเดตเรื่อง Real Estate Market นะตลาดบ้านเนี่ยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วจนถึงตอนนี้นะคะก็เดือนมิถุนายนเนี่ยหกเดือนผ่านมาแล้วนะคะ ก็คืออรัฐบาลเนี่ยก็ได้ประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ก็คือขึ้นดอกเบี้ย interest rate นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยปีที่แล้วการซื้อบ้านเนี่ยดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณได้ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะคะ สามสิบ ปี บางคนก็ สามจุดแปดห้า นี่คืออาเรียกว่า normal ปกติมากนะคะ ในการซื้อบ้านดอกเบี้ย สามสิบ ปี แต่ว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ย ดอกเบี้ยก็ได้เพิ่มขึ้นจาก สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ เพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตอนนี้แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงสิ้นปีอาจจะไปถึง หก หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะคะ ทีเนี้ยมันก็มีผลกระทบต่อตลาดบ้านหรือ power ของการซื้อนะคะของคนซื้อบ้านเป็นตลาดหุ้นตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขาลง เพราะว่า ดอกเบี้ยขึ้นนะคะ ตลาดหุ้นก็มีเทรนที่จะลงไปเรื่อยๆนะคะ ตลาดบ้านก็เช่นกัน ตอนแรกก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนะคะ ในเรื่องของตลาดบ้าน เพราะว่าเราก็ยัง short inventory คือบ้านเนี่ยมันก็ยังไม่พอที่จะขายนะคะ สรุปแล้วก็คือว่าตอนนี้บ้านเนี่ย จะมีอยู่ในตลาด inventory เนี่ยจะมีอยู่ประมาณคือประมาณ สอง เดือนครึ่ง บ้านที่อยู่ในตลาดเนี่ย inventory ก็จะ last มีอยู่ประมาณ สอง เดือนครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ยังมีเงินเนี่ยยังพอมีกำลังซื้อก็จะสามารถซื้อบ้านได้อยู่ แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ดอกเบี้ยมันขึ้นมาประมาณเกือบ double เลยนะคะเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อคนจำนวนหนึ่งที่ ตอนแรกเขาอาจจะได้ pre approve ในการที่จะซื้อบ้าน ห้าแสน แล้วการที่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นทำให้กำลังผ่อนของเขาก็อาจจะมีเท่าเดิมแต่ว่า จำนวนเงินที่จะซื้อบ้านใน total ทั้งหมดเนี่ยสมมุติว่าเมื่อก่อนเขาได้ pre approve ห้าแสน ตอนนี้ เมื่อก่อน pre approve ห้าแสน แล้วก็กำลังในการผ่อนบ้านเนี่ยอาจจะเป็น สองพันห้าร้อย เหรียญหรือว่า สามพัน เหรียญนะคะต่อเดือน ทีเนี้ย สามพัน เหรียญต่อเดือนดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะคะกำลังซื้อเนี่ยอาจจะลดลงมาแค่ประมาณ สามแสน นะคะต่อบ้านหลังหนึ่งเพราะฉะนั้นแนวโน้มของตลาดบ้านเป็นยังไง ก็คือว่าถ้าเกิดก็อย่างที่บอก inventory เนี่ยก็ยัง low อยู่ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนเนี่ยเป็นบ้านที่ดีพร้อม ready to move in นะคะ แล้วก็ตั้งราคาไว้ที่ at market price หรือว่า below market price นะคะ คุณก็ยังจะ มี monthly offer อยู่นะคะ อย่างน้อย สองสาม offer นะคะ แต่ว่าโดยเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีถึง ยี่สิบ offer สิบห้า ห้าถึงยี่สิบ offer นะคะ แต่ตอนนี้ก็ต่ำลงมาอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า offer นะคะ แต่ถ้าหากว่าบ้านไหนเนี่ยตั้งราคาไว้ที่ above market price แล้วก็คือเล็งว่าแบบเฮ้ยบ้านมันยังราคาดีอยู่ เราตั้งราคาสักประมาณหมื่นสองหมื่น เกินกว่าราคาตลาดนะคะ บ้านนั้นก็จะไม่มีคนซื้อแล้วค่ะณตอนนี้นะคะ เพราะว่า คนซื้อเองเนี่ยก็ต้อง put caution นะคะตระหนักดีว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรา offer ไปตอนที่บ้านออกมาจากตลาดเนี่ยเขาต้อง offer ราคาเต็ม หรือไม่งั้นก็ต้อง offer มากกว่าราคาที่ตั้งไว้ เพราะฉะนั้นคนซื้อเนี่ยเขาก็ไม่กล้าเขาก็เริ่ม pause เขาก็เริ่มแบบว่าโอเค รอดูตลาดก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบ้านไหนที่ตั้งราคา over market price เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ในตลาดนานประมาณเกิน สาม อาทิตย์นะคะ อาจจะอยู่ถึง สอง เดือน แต่ถ้าบ้านไหนเนี่ยตั้งราคาเป๊ะที่ราคาตลาดหรือว่าต่ำกว่าราคาตลาดนะคะ ก็จะ ทำให้ขายบ้านได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่กำลังเล็งๆมองซื้อบ้านเนี่ย เราก็จะถามว่าคุณควรที่จะซื้อบ้านณตอนนี้ไหมหรือว่าควรที่จะรอก่อนสำหรับคนที่จะซื้อบ้านถ้าคุณพร้อมแล้ว แล้วก็มีเงินผ่อนนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายว่าจะอยู่บ้านนั้นนะอย่างน้อย สาม ปีหรือ ห้า ปีนะนานไปจนถึง สิบ ปีเลยนะคะ ก็แนะนำว่าซื้อก็ดีกว่าเช่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณได้สร้าง equity ให้กับตัวเอง แต่ถ้าว่าจะซื้อบ้านเพื่อการลงทุนเนี่ยแพมก็แนะนำว่าให้คิดก่อน ให้คิดคำนวณให้ดีว่าณตอนนี้ถ้าซื้อบ้านเพื่อการลงทุนดอกเบี้ยคุณเนี่ยอาจจะจ่ายถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันคุ้มไหมกับอ่าอ่าเขาเรียกว่า rate อ่า return of income ratio นี่นะคะ คุ้มไหม ถ้าเกิดว่าคุ้มนะอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแพมก็แนะนำว่าโอเคซื้อเลย แต่ถ้ามันต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะแพมก็แนะนำว่าให้รอก่อน รอดูสถานการณ์ตลาดบ้านว่าเป็นยังไง การที่ว่าใครควรที่จะซื้อบ้านในสถานการณ์ตอนนี้ หรือว่าใครไม่ควรที่จะซื้อบ้าน ก็ควรมาดูองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะคะ จะยกตัวอย่างแล้วกันว่า ถ้าในกรณีของแพมนะคะ ก็คือแพมมีบ้านแล้ว รีไฟแนนซ์แล้วได้ดอกเบี้ยต่ำด้วย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นแพมก็จะ ไม่ต้องซื้อบ้าน แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องย้ายบ้านใช่ไหมคะ การซื้อบ้านของแพมก็คือซื้อเพื่อการลงทุนเท่านั้น และการซื้อเพื่อการลงทุนในสถานการณ์ตอนนี้ และการซื้อบ้านเพื่อการลงทุนในสถานการณ์ตอนนี้แพมก็มองว่ามันยังไม่เสถียรภาพ ก็คือว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และราคาบ้านตอนนี้มันก็ยังสูงอยู่ มันก็ยังไม่ตกนะคะ เพราะฉะนั้นการซื้อบ้านเพื่อการลงทุนเนี่ยแพมก็ยังต้องไปแข่งขันกับคน หนึ่ง หรือ สอง คนอย่างน้อยนะคะ ก็เลยทำให้ราคาบ้านที่จะซื้อเพื่อการลงทุนเนี่ยยังสูงอยู่ เพราะฉะนั้นแพมก็จะชะลอไว้ก่อน รอดูสถานการณ์ดอกเบี้ยว่าจะคงตัวเมื่อไหร่ แล้วก็ตลาดบ้านเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะ ลดลงมานะคะ อาจจะไม่ถึงกับคราช แต่แพมคิดว่าตลาดบ้านเนี่ยอาจจะคงตัวแล้วก็อาจจะลดลงมาด้วย แพมก็จะยังไม่ซื้อ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่มีบ้านอยู่ แล้วก็ไม่ได้เช่าบ้านนะคะ ต้องการที่จะซื้อบ้านก็คิดคำนวณดูแล้วว่า Home Equity ของคุณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มขึ้นภายใน สามถึงห้า ปีข้างหน้านี้นะคะ คุณก็ซื้อไปเลยค่ะ ก็ยังไงก็ได้ build equity ของตัวเอง แต่ถ้าเกิดหากว่าใครเนี่ยคิดว่าสถานการณ์บ้านมันยังไม่คงตัวเสถียรภาพ แล้วก็ตัวเองเนี่ยเช่าบ้านอยู่นะคะ ยังเขาเรียกว่ายัง sign the lease นี่นะคะออยู่อีกสัก หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีเนี่ยก็ให้เช่าไปก่อนไม่ต้องรีบไปซื้อบ้านนะคะ รอดูสถานการณ์ก่อน เพราะฉะนั้นก็คือการที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะควรที่จะซื้อบ้านในสถานการณ์ตลาดตอนนี้ คุณก็มีปัจจัยอยู่ สาม อย่างนะคะ หนึ่ง คุณต้องการบ้านไหมเพื่อการอยู่อาศัย ถ้าคุณต้องการก็คือซื้อไปเลย แต่ถ้าซื้อบ้านเพื่อการลงทุนก็ให้ชะลอให้ดูรอดูตลาดก่อน หรือว่าคุณยังเช่าบ้านอยู่ แล้วก็ยังไม่รีบเร่งว่าจะซื้อบ้านแพมก็ควรแนะนำว่าให้ชะลอการซื้อไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแพมจะมาอัปเดตสถานการณ์ตลาดบ้านในอีก สาม เดือนข้างหน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ